ภาคใต้เรียกบองหลาถูกต้อง เพราะว่า งูจงอางภาคใต้เนี่ยเป็นงูจงอางที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็บองหลากับงูจงอางทั่วไปเนี่ยคือมันก็คืองูจงอางเหมือนกันแหละแต่ว่าลายมันจะไม่เหมือนกัน บองหลายิ่งโตยิ่งไม่เห็นลายครับ อันนี้เป็นงูจงอางนะครับมีเป็นงูที่มีพิษออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทนะแล้วก็เป็นงูพิษที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก พฤติ อ่าแล้วก็พฤติกรรมของเขาค่อนข้างก้าวร้าวนะครับเขาสามารถชู ลำตัวขึ้นได้ประมาณหนึ่งถึง หนึ่งส่วนสามของลำตัว อ่าก็คือสมมติตัวยาวสามเมตรเขาก็จะชูขึ้นได้ประมาณหนึ่งเมตรก็แล้วแต่พฤติกรรมของบางตัวนะครับบางตัวอาจจะชูนิดนึงบางตัวอาจจะชูสูงไปเลย แต่วิธีการจับก็ จับแบบงูเหลือมเลยครับ อันนี้พูดให้เห็นภาพเนาะจับแบบเมื่อกี้เลยแต่ส่วนมากผมจะ ใช้มือเปล่าในการจับนะครับเพราะว่า เวลาใช้อุปกรณ์เนี่ยงูจงอางเวลาเราจับเขาเนี่ยเวลาเรารัดเขาเขาจะมีการบิด บิดแล้วบริเวณพังพานของเขาอ่ะเขาจะเป็นแผลครับเขาจะบิดเป็นเกลียวเลยแล้วเนี่ยเชือกมันจะลูดคอเขาเป็นแผล ให้บาดเจ็บผมก็เลยไม่จับแบบนั้น แล้วมันก็ยากด้วยเพราะว่าเขา ค่อนข้างเร็ว ผมจับแบบมือเปล่าเท่านั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวผมจับให้ดู เหมือนในเหมือนในคลิปเลย วิธีการจับ มือเปล่า ถ้าใครถ้าใครเคยเห็นในคลิปนะครับ เวลาเขาจับมือเปล่าเขาก็ เหมือนงูเห่าเขาจะล่อให้สนใจข้างหน้าก่อน เขาจะล่อให้สนใจเนี่ยอันนี้คือนิ่ง ผมก็จะเอามือเข้าไปด้านหลัง แล้วก็จับเขาแค่นี้เขายังไม่รู้เลยว่าเขาถูกจับนะครับไอเฟรมเดี๋ยวพี่ปล่อย ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้เห็นไหมตอนก่อนผมปล่อยเขาจะบิด อ่าตรงนี้แหละคือ ผมจะไม่เอาเชือกไปรัดเขา เพราะเวลาเขาบิดเขาจะเป็นแผล พี่ดูทันไหมครับ
อีกรอบได้ไหมพี่
อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง
วิธีการจับของงูจงอางหรือของทีมพวกหนูนะคะ จะใช้เทคนิคที่ว่า save คน save งู อ่าเพราะว่าด้วยความที่เคยเลี้ยงงูไม่มีพิษมาก่อน ก็เลยจะอ่านพฤติกรรมออก ก็เลยจะค่อยๆฝ่ามือแตะที่หลังหัวงู
ถามว่าจับได้แบบนี้ทุกตัวไหม บางตัวก็ต้องจับข้างหลังอย่างที่ผมบอกบางตัวเขาจะชูสูงมากเลย ต้องเข้าไปจับด้านหลัง แต่ก็แล้วแต่ครับเรามีวิธีการล่อให้เขาสามารถเอาตัวลงมาแล้วก็ทำการจับได้ นี่นะครับผมจะล่อให้เขาสนใจผมจะดูพฤติกรรมถ้าเขานิ่งผมจะเอามือลองเข้าไปด้านหลัง
ดูว่าเขาสนใจมือหรือเปล่า
เนี่ยครับ แล้วผมก็จะล็อกเขาไว้เนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าเขาโดนจับ
ใช่ นิ้วก้อยกับนิ้วโป้งค่อยๆล็อกคาง เรียบร้อย
มีใครสงสัยไหมเฮ้ยมันใส่ถ่านหรือเปล่าวะมันเอาเขี้ยวพิษออกมันตัดต่อมพิษไหม มีใครสงสัยไหมครับ จริงๆผมมีคาถานะ อ่าผมมีตะกรุดเดี๋ยวไอ้เซฟเอาตะกรุดออกมาดิ <laughs> หยอกหยอกอันนี้คือเราศึกษากันมานานนะครับแล้วก็อยู่กับงูกันมานานเนาะเราเลยจับได้แบบนี้ และถามว่าเราหักเขี้ยวพิษหรือว่าตัดต่อมพิษไหมงูทุกตัวที่เอามาวันนี้คือเราไม่ได้หักเขี้ยวและตัดต่อมพิษนะครับเพราะว่าถ้าเราหักเขี้ยวเนี่ยเราไปปล่อยป่าเขาจะไม่สามารถกินอะไรได้แล้วก็ต่อมพิษ ถ้า งูถูกตัดต่อมพิษมาสังเกตแก้มครับ แก้มบริเวณเกล็ดข้างๆแก้มที่มันเหมือนน้อยหน่ามันจะแฟบลงเลย มันจะแฟบลงอ่ะ มันจะแฟบลงเลยครับติดกระดูกเลยอันนั้นคือเขาตัดต่อมพิษเนาะ ผมเห็นหลายที่แล้วที่เอางูไปโชว์ที่ตลาด หลายที่ก็ตัดต่อมพิษซึ่งมันเป็นการทรมานงูครับเราไม่เคยทำแบบนี้เลยเพราะว่า ถ้าไปเราไปตัดต่อมพิษเราไปหักเขี้ยวพวกนั้นอ่ะผมไม่มาจับแบบเบามือแบบนี้หรอก ผมเอาเชือกรัดผม ตีงูแล้ว อันนี้ มีพิษจริงๆนะครับเพราะผมไปสอนทุกที่เขาถามทุกที่เลย แต่ที่มันไม่ฉกไม่กัดเราเพราะว่า บางทีอ่ะมันเพิ่งออกมาแล้วมันยังงงอยู่มันสังเกตไหมมันยังมีอาการเกรี้ยวกราดอยู่ มันสามารถกัดเราได้ตลอดนะครับ แต่นี่คือเรา ดูพฤติกรรมออกเพราะเราอยู่งูมานานเราเลย จับเขาค่อนข้างง่าย อ่า อ้าวป๋าอยากลองจับวะ มันไม่ใช่ อ่ามีใครสงสัยเกี่ยวงูจงอางไหมครับ ผมจะได้บอกทีเดียว ไม่มีนะ โตได้กว่านี้ไหมใช่ไหมครับสามารถโตได้กว่านี้ครับผมเคยจับใหญ่ที่สุด ลองเปิดคลิปของนิกดูก็ได้ครับที่ผมไปจับกับนิกตัวนั้นคือ สี่เมตรกว่าเส้นรอบตัวนี่เท่าขวดโค้กอะครับ ลองไปดูได้คลิปพิมพ์ว่าจงอางยักษ์อะครับจะเห็นผมกับนิกจับด้วยกันอยู่ มีอยู่คลิปหนึ่ง มีหลายคลิปแหละแต่ตัวนั้นใหญ่สุดอ่า เพราะเมื่อก่อนผมอยู่ด้วยกันครับ อันนี้ไม่ได้โปรโมทนะให้ไปดูเฉยๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือเอางูใส่กล่องเนี่ยเคยเห็นไหม เวลาเขาเอางูใส่กล่องไม่ได้มีคาถาอะไรนะงูมันเห็นที่มืด เหมือนกับพวกนั้นนะครับลองสังเกตดูว่าผมใส่ที่แอบไปให้มันมันจะไม่ออกมาเลย เวลามันเห็นที่แอบมันก็จะเข้าไปเองโดยอัตโนมัตินะครับงู อ่ะเดี๋ยวลองดู
ท่องคาถายังพี่
บางตัวก็เข้าง่ายเนาะ
เรา ใช่บางตัวก็เข้าง่าย
บางตัวก็เข้ายาก
อันนี้เขาจะเห็นที่แอบคือเหมือนพื้นที่ปลอดภัยเขาก็จะเข้าไปสำรวจแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็จะค่อยๆเลื้อยเข้าไป
เนี่ยประมาณนี้ แต่บัดดี้ต้องคอยดูนะครับว่าหัวเขาออกมาหรือเปล่าถ้าหัวเขาทำท่าจะออกมาต้อง บอกเพื่อน
ใช่ยากไหมคะ
อ่า ยากไหม